เช่นในฉากที่ตอนที่วันเฉลิมเนี่ยป้อนข้าวแม่ลำยองนะฮะเพลงนี้ก็ถูกนำมาใช้
ค่ะ
ซึ่งผู้แต่งก็คือคุณครูดวงใจสุริยาครับบอกว่าประทับใจมากที่นำเพลงนี้มาประกอบกับละครนะครับซึ่งจุดประสงค์ของการแต่งเพลงนี้ก็เป็นจุดประสงค์เดียวกับละครเรื่องนี้นะครับคืออยากจะเน้นให้เด็กๆนั้นฉุกคิดถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีครับ
อยากกินข้าวนะครับ
อันพระคุณแม่นับคณาเกินกว่า อยากหาไหน
เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่ช่วยส่งให้เนื้อหาของละครเรื่องทองเนื้อเก้าเข้าไปสะกิดใจคนดู จนหลายคนเกิดคำถามว่าทุกวันนี้เราแสดงความกตัญญูดูแลแม่ของเราดีแล้วหรือยัง นั่นคือจุดประสงค์ที่ตรงกันระหว่างการสร้างละครเรื่องทองเนื้อเก้ากับการแต่งเพลงหนึ่งเดียวคือแม่ จากปลายปากกาของครูดวงใจสุริยา ครูเพลงวัย หกสิบห้า ปี ซึ่งอดีตเคยเป็นนักร้องในวงดนตรีลูกทุ่งเพลินพรมแดน โดยครูดวงใจสุริยาเผยว่าเพลงหนึ่งเดียวคือแม่ แต่งขึ้นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ได้แรงบันดาลใจจากการที่ตนไปพบเห็นแม่ที่อยู่ตามต่างจังหวัด เฝ้ารอให้ลูกกลับไปหายามหน้าเทศกาล และใช้ทำนองเพลงไทยเดิมบุษบาเสียงเทียน มาถ่ายทอดอารมณ์ความกตัญญู ซึ่งครั้งนั้นให้ศิลปินลูกทุ่งพลอยพนารายเป็นผู้ขับร้อง และต่อมาก็มีผู้นำไปร้องใหม่อีกหลายเวอร์ชั่น โดยเวอร์ชั่นที่ใช้ในละคร ขับร้องโดยนักร้องชื่อนันทนาพงศ์ปฐม ซึ่งตนรู้สึกขอบคุณและภูมิใจมาก ที่เพลงเพลงนี้ได้ถูกนำมาถ่ายทอดให้เห็นถึงความกตัญญูของวันเฉลิมที่มีต่อแม่ลำยอง
ผมก็ขอบคุณนะฮะสำหรับทีมจัดละครทองเนื้อเก้าเอาเพลงนี้เข้าไปซึ่งให้เกียรติมากนะฮะสำหรับเพลงนี้มันมีอยู่จุดเดียวก็คือว่า ความกตัญญูกตเวทีแม่จะยังไงก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าพระคุณของแม่เนี่ย ทำให้เราเนี่ยต้องมีความ ห่วงหาอาวรณ์นะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องมีความห่วงใยมีความเรียกว่า รักแม่ให้มากๆซึ่งตัวละครตัวนี้ในวันนี้เป็นคนที่รักแม่มาก ตรงฮะตรงพอดีเลยครับดูตลอดดูตลอดครับ
เลือดในอกนั้น กลั่นจน ล้นปรี น้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
ธนภูมิเท้านอกรายงาน
หมื่นแสน ทั่วแดน